เส้นทางพิเศษและสกิลพิเศษแตกต่างกันยังไง คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ
สวัสดีครับผมนะ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ LOOKISM นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ครับผมนะ DarkHeart นะเรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเชิงคลิปอัปเดตนะครับจากไอ้เจ้าคลิปเส้นทางที่ผมทำไปคลิปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยตอนที่เท่าไหร่นะ564ป่ะนะครับผมเรียกได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยเข้ามาแล้วนั่นเองแบบเต็มๆแล้วนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่คอนเทนต์ LOOKISM หายไปสักพักเนี่ย เพราะไม่รู้จะทำอะไรนะพอมันมีแบบเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางแล้วก็สกิลพิเศษที่แบบชัดเจนอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังกันในวันนี้นะซึ่งก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผมโดย เริ่มกันอย่างแรกก่อนนะครับมาเริ่มกันด้วยเส้นทางก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าเส้นทางนั้นเป็นอะไรที่แบบเกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยเส้นทางคืออะไรนะครับเอาคำจากบทความนะครับผมหรือว่าความหมายนะครับที่มันได้ถูกอธิบายมาในตอนปัจจุบันนะครับผมเส้นทางนะครับก็คือ ตามชื่อเลยนะครับเส้นทางของคนคนใดคนหนึ่งนะครับในนักสู้เนาะนะครับผมที่เรียกได้ว่ามันจะเป็นแบบของ unique ของคนทั้งคนเดียวเลยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเส้นทางเนี่ยหนึ่งคือไม่สามารถก๊อปได้อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับสองก็คืออันนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่เปิดเผยมานะก็คือวิธีการได้เส้นทางทำยังไงนะครับโดยตัวนายจักรยอนนะครับได้ทำการบอกไว้นะครับว่าคนที่จะมีเส้นทางได้เนี่ยมันจะต้องมีอย่างน้อยคุณสมบัติประกอบไปด้วย2ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือประสบการณ์นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าต่อสู้จนแบบว่าเยอะประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็แบบบรรลุอะไรมาได้สักแบบประมาณหนึ่งแล้วพอจะเข้าใจแล้วนะครับผมก็จะถือว่ามีประสบการณ์มากพอแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็จะถือว่าผ่านเงื่อนไขข้อแรกเนาะก็คือในส่วนของประสบการณ์นะครับผม ส่วนที่2นะครับอันนี้เนี่ยจำเป็นเป็นอย่างมากอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นเองนะก็คือในส่วนของพรสวรรค์นั่นเองนะครับผมโดยพรสวรรค์เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมว่ามันคืออะไรนะก็ไม่ว่าจะเป็น skill การก๊อปของโยฮันอะไรแบบนี้นะครับก็นับเป็นพรสวรรค์ทั้งหมดเนาะนะครับผมก็เป็นได้หลายแขนงนะซึ่งตัวนายจักรยอนเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้นะครับผมว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีเส้นทางนะครับผมมีแค่ skill พิเศษนะครับซึ่งมาตอนกับ skill พิเศษกันเลยนะครับก็คือ skill พิเศษเนี่ยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมีพรสวรรค์ก็ได้นะครับขอแค่มีประสบการณ์มากพอก็เพียงพอแล้วนะครับนะเข้าใจแล้วเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการ list ให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่าเท่าที่นับได้เนี่ยปัจจุบันตัวละครที่มีเส้นทางแล้วก็ตัวละครที่มี skill พิเศษเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมโดยเริ่มกันจากเส้นทางก่อนแล้วกันนะเส้นทางเนี่ยจะมีน้อยหน่อยนะที่ confirm แล้วตัวละครแรกเลยนะครับก็คือโยฮันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่2ก็ ก็ปาฮยองซอกที่ก็น่าจะกำลัง awake ในภาคนี้นะครับนอกจากนั้นก็คือไม่มีแล้วนะครับไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมเพราะแบบต่อให้เป็นจินรังหรืออะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันเป็นเส้นทางมันก็ไม่ได้แบบ confirm 100% นะครับผมมันมีแค่ skill พิเศษไงนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะแล้วก็ยิ่งเป็นการอวยโยฮันเข้าไปอีกนะครับว่ามึงได้เส้นทางแล้วอ่ะมึงยุค2แท้ๆแต่แบบยุค1แล้วนาแจกยอนอะไรอย่างเงี้ยแม่งยังไม่มีเส้นทางเลยนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าคนที่มีเส้นทางแม่งจะเก่งกว่าไม่ได้บอกว่าไอโยฮันจะเก่งกว่านาแจกยอนนะเว้ย <laughs> บอกก่อนนะแต่ส่วนตัวถามว่าคิดว่าเก่งกว่าไหมผมก็รู้สึกว่าเก่งกว่านะส่วนตัวนะครับผมแต่ว่า นั่นแหละนะครับมันไม่เกี่ยวนะว่ามีเส้นทางจะเก่งกว่าหรือเปล่านะครับผมแค่แบบเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นนะว่าไอ้ห่าแบบยุคหนึ่งอ่ะเขายังไม่มีกันเลยเว้ยนะครับยังเป็นอะไรที่มียากเลยแล้วโยฮันเนี่ยมันได้มาแล้วนะแล้วเป็นคนเดียวในยุค2ด้วยที่แบบว่าได้มาคนแรกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าพรสวรรค์กับประสบการณ์แล้วก็การประยุกต์ใช้เนี่ยคือแม่งสุดจริงๆในทุกๆด้านนะก็ต้องชม <laughs> หมาตาบอดตัวนี้นะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมก็มีอยู่2คนนะที่แบบได้รับการ confirm มาเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครที่ผมพลาดไปก็สามารถพิมพ์บอกมาได้ที่เอาแบบได้ confirm 100% นะเพราะว่ากันตามตรงพวกยุคศูนย์ที่มันแบบอะไรรีโดมันก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะ <laughs> ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมหรืออาจจะไม่มีเพราะอาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์ขนาดนั้นเหรออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องมาว่าทีหลังนะตอนนี้เราก็ยังแบบว่าไม่ได้รับการเปิดเผยนะครับผมแต่ว่านั่นแหละครับเส้นทางเนี่ยการันตีแน่ๆนะครับผมมี2ตัวด้วยกันนะครับก็คือโยฮันนะครับผมที่มีแล้วนะครับแบบ 100% เลยเนาะแล้วก็ไม่ดิเรียกว่ากำลังพัฒนาดีกว่านะครับผมแต่อย่างน้อยก็ได้รับมาแล้วนะครับแล้วก็ฮยองซอกที่ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะได้ในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมต่อมาครับกับรวมเหล่าบุคคลนะครับที่มีสิ่งที่เรียกว่า Special Skill หรือว่า skill พิเศษนั่นเองนะครับโดย skill พิเศษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาจากยอนนะครับที่จะเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าท่าหมุนสูญญากาศอะไรของมันนะครับท่าหมุนว่างเปล่านั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของใครกับ โยฮันแน่นอนเหมือนกันนะครับผมก็คือเท่าที่เห็นนะเว้ยคนที่มีเส้นทางอ่ะเหมือนก็จะมี skill พิเศษไปด้วยเท่าที่เห็นก็คือเพราะว่า get ปะว่าเส้นทางอ่ะมันจะเป็นต้องมีทั้งประสบการณ์และพรสวรรค์เว้ยแต่แบบไอ้ skill พิเศษมันใช้แค่แบบประสบการณ์อย่างเดียวก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยใครที่ unlock เส้นทางนะตามหลักก็น่าจะต้อง unlock skill พิเศษมาด้วยนะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตนับโยฮันไปด้วยอีกตัวละครหนึ่งแล้วกันนะที่มีในส่วนของ skill พิเศษเนาะก็จะมีในส่วนของมาแทซูและจีกงซอปนะครับมาแทซูจะเป็นในส่วนของ Ultimate Fist ส่วนจีกงซอปก็จะเป็นแบบว่าคนพิมหา <laughs> ท่าเคาน์เตอร์แบบพระพุทธองค์รอบด้านนะครับผมแล้วก็จะมีใครอีกอะจินรังนี่นับแม้ท่า Conviction นี่ก็น่าจะนับนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวละครเสริมๆในยุคปัจจุบันนะครับก็จะเป็นในส่วนแบบอะไรจางฮยอนอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นแบบสัญชาตญาณสัตว์ป่านี่ก็เท่าที่คิดก็น่าจะก๊อปไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ คิมคิมยองเหมือนกันนะที่ก็มีเหมือนจินรังเลยนั่นเองเนาะซึ่งก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโดยอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับที่พูดหลุดปากพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือ ทั้งเส้นทางแล้วก็ทั้ง skill พิเศษเนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถก๊อปได้นะถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ เอาไว้ใช้จัดการกับพวกใช้ก๊อปปี้เลยนั่นเองนะเพราะว่าจะไม่สามารถก๊อปได้นั่นเองนะซึ่งก็มีคนเดาอยู่เหมือนกันว่าหรือว่าเส้นทางฮยองซอกคือก๊อปเส้นทางชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่า ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็มึงก็โกงไปนะ <laughs> แต่ก็เป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้นะจากพรสวรรค์ของพี่แกเนี่ยถ้าเกิดมันทำได้จริงเนาะโอ้โหมันตึงเกินอ่ะนะครับผมก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะก็โอเคนะครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนั่นเองนะเรียกได้ว่าโอ้ถือแบบ กระจ่างขึ้นเยอะเลยนะครับว่าสรุปแล้วไอ้พวกเส้นทางอะไรพวกนี้ที่แบบว่าอาจารย์แกแม่งเกิดมาเนี่ยมันเป็นมันคืออะไรบ้างนะก็ได้รู้กันแล้วเนาะทีนี้เนี่ยเราลองมาวิเคราะห์กันต่อบ้างอีกนิดนึงดีกว่านะครับว่าอย่างนี้เนี่ย พอเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเงื่อนไขของการมีเส้นทางคืออะไรก็คือมีหนึ่งมีประสบการณ์เยอะนะครับสองคือมีพรสวรรค์มากเพียงพอเราก็ต้องมาดูกันแล้วว่าตัวไหนที่มีสิทธิ์ unlock บ้างนะครับตัวละครแรกเนี่ยแน่นอนเลยอันฮยอนซอ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมอันฮยอนซอ นะครับเอาจริงๆแล้วนะครับตัวละครแรกเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจางฮยอนใช่ไหมที่เรียกได้ว่า หนึ่งคือได้รับการอวยเรื่องพรสวรรค์เนี่ยจากในส่วนของตัว จงกรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองก็คือมีประสบการณ์แน่นอนเนี่ยคือแม็กอยู่แล้วสำหรับจางฮยอนนะกูพูดตามตรงเนี่ยผมว่านะเว้ยประสบการณ์ต่อสู้จางฮยอนเนี่ยเผลอๆแม่งสูงยิ่งกว่าไอ้พวกยุคหนึ่งบางคนอีกเผลอๆผมให้เลยนะสูงกว่าราชายุคหนึ่งบางคนอีกนะเพราะว่าจางฮยอนแม่งแบบต่อยตีมาตั้งแต่เด็กเลยนะอย่าเรียกว่าต่อยตีเรียกได้ว่าฆ่าฟัน เรียกได้ว่าแบบว่าเป็นเหมือนสัตว์ป่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะที่ลุงช้างไม้ลีโดอยู่แม่งเก็บมาเลี้ยงนะซึ่งก็นั่นแหละนะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถ้าถามว่าใครจะได้เส้นทางเป็นคนต่อไปเนี่ยไม่นับฮยองซอกเนี่ยผมว่าจางฮยอนก็มีสิทธิ์นะคิมคิมยองก็เช่นเดียวกันนะครับผมที่เรียกได้ว่าคิมคิมยองเนี่ยคือแกมีแบบทางของพ่อแกอยู่แล้วอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรพลิกโผมากนะแต่จางฮยอนเนี่ยน่าลุ้นนะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมอาจจะแบบตามรีโดกยูแบบให้มันโหดกว่าเดิมหรือเปล่าต้องไปฝึก physical เพิ่มอะไรเงี้ยเหมือน ลุงหนอนนะแม่งโอ้โหแบบตัวก็อย่างใหญ่แต่แม่งเสือกไวชิบหายนะครับแรงแล้วก็ durability ก็แบบสุดยอดนะก็อาจจะต้องไปฝึกตรงนั้นมาเพิ่มหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะนั่นแหละนะครับผมถ้าเอายุคหนึ่งปัจจุบันใครที่คิดว่ายังสามารถ unlock เส้นทางได้เอ้ยยังสามารถ unlock ในส่วนของว่าเราพูดถึงเรื่องเส้นทางดีกว่าถ้าเรื่องเส้นทางผมว่ายุคหนึ่งคงไม่มีแล้วว่ะ ถ้าจะมีก็คงเป็นซองจีอ่ะซองจีน่าจะได้แต่ซองจีม่องมาแล้ว <laughs> แต่ก็มีบางคนตั้งทฤษฎีว่าซองจียังไม่ตายนะเว้ยเพราะเรายังไม่เห็นศพใช่ไหมมันก็เป็นไปได้แต่แบบถ้าจานป้าแกอยากจะเอากลับมามันก็ยังโอเคไงไม่เหมือนจีชางที่แบบ ที่แม่งม่องจริงๆอะ <laughs> จีชางลูกพี่จีชางเราที่แบบว่าไปจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้นะนะครับผมซึ่งก็ยกเว้นว่าจะแบบบอกว่าอ๋อมันไม่โดนจุดสำคัญอะไรมันก็ไม่ใช่ว่ะ <laughs> แม่งหน้าแบบตายจริงๆนะครับแต่จีไอซองจีเนี่ยมันแบบว่ามีสิทธิ์รอดได้ไงถ้าแบบจานแกจะเอาจริงๆนะก็ต้องมาดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าก็ถ้ารอดก็ฮาดี <laughs> นะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะซองจีเนี่ยถ้ายังอยู่ผมว่าโอ้โหน่าจะครบเครื่องนะครับผมน่าจะมีทั้งเส้นทางแล้วก็น่าจะมีทั้งในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ skill พิเศษเลยนะครับผมเพราะว่าอัจฉริยะก็แบบสุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็ยุคหนึ่งก็มากพออยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็พวกจงกรจุนกูอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะมีแบบเส้นทางกันอยู่แล้วนะแต่แค่แบบไม่ได้รับการ confirm เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยแต่คิดว่ามันก็ต้องมีกันอยู่แล้วแหละ นะครับผม อะไรอีกอย่าง คิดไม่ออกละผมคิดว่าคงมีประมาณนี้แหละตัวละครที่น่าจะแบบได้รับการ unlock เส้นทางนะครับผมก็ปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับเอาก็โอเคครับคลิปนี้จบไปแล้วนั่นเองนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับผมว่าแบบว่าคิดเห็นยังไงนะแล้วก็เพื่อเป็นแบบกำลังใจให้ผมด้วยเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวตกนั่นเองนะครับผมก็อยากให้แบบทุกท่านมาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะแล้วก็แบบมีคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์มาได้นะนอกจากยอดวิวจะตกแม่งคอนเทนต์กูก็ตันด้วยนะ <laughs> เอาเป็นว่าไปคลิปนี้จบแล้วนะขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับผมอย่าลืมเข้า Discord มานะครับเข้ามาคุยกันเยอะๆเนาะตอนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ